ครับผมสวัสดีครับ ท่านผู้ที่ติดตามรับชม อีสานซะป๊ะ channel เนาะ มื้อนี้วันหยุดก็ สิ เตรียมอุปกรณ์ครับ เตรียมอุปกรณ์ ล่า ครับ พาพี่น้องมาชมยักษ์เบ็ดครับมื้อนี้ ผูกเบ็ดเบ็ดปักเนาะ ครับเหลาเรียบร้อยครับผม อุปกรณ์ที่เตรียมไว้ก็ มีเบ็ดเนาะเบอร์สิบ ครับเป็น เบ็ดก้นบ้อง นะครับใส่ก็สิประมาณนี้เพราะว่า เพื่อปลาใหญ่กินนำ นะครับ อันนี้ก็ คือ ยักใส่ ด้ายลังหกไว้เรียบร้อยแล้ว เข้าใส่คันเบ็ดแล้ว ครับ อุปกรณ์ ทำมาหากินครับ ก็พอจะยัดใส่คันแล้วก็สิพาพี่น้องไปรับชม หม้องใส่พร้อมนะโอกาสหน้าคลิปหน้าครับฝากติดตามนะมื้อนี้ขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์ก่อน ครับตอนนี้ก็ มาเฮ็ด หม้องไอ้ เกี่ยว หาเกี่ยว เขาเอิ้นอิหยังดอกผมก็บ่รู้หม้องเกี่ยวเบ็ดไว้นี่ก่อนเนาะยัดข้อมันก่อน ครับเดี๋ยวให้พี่น้องได้ เบิ่งกัน ของผมก็มักแบบนี้แหละครับเอาง่ายๆ อ่ามันอยู่ก่อน อืมผูก ตัวนี้มันอยู่ก่อนแล้วก็ โอ้ ส่งของแล้วครับ ขึ้นมาอีกก็ได้แม่ขึ้นมาอีกก็ได้ขี่มาโลดพี่ครับเครื่องพี่เลยเดี๋ยวผมยกลงให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องเพิ่นมาส่งของครับเอา ของชำมาส่ง นะครับ โอ้ยเฮ็ดเบ็ดปลาครับผม เอาลงมานี่ก็ได้บ่เป็นหยังเดี๋ยวยกเข้าไป นี่นำบ่ครับ ยอดเท่าไหร่ครับ หนึ่งพันกับห้าสิบบาท นอนเมื่อยบ่สบายว่าซั่นกินยาแล้วก็นอนเลยพักผ่อนเปลี่ยนคนมาเปลี่ยนพอดี ครับผมก็เมื่อสักครู่เพิ่นมาส่งของเนาะครับ สั่งของชำนำเพิ่นมาส่งร้าน ก็วันหยุดก็อยู่กับธุรกิจเล็กๆของครอบครัวครับ มีร้านชำร้านน้อยน้อย เป็นกิจการ พอได้มีเงินหมุนใช้จ่ายในครอบครัวอยู่ครับ ของมันแพงครับทุกมื้อนี้ แต่ว่าก็พี่น้องที่ติดตามรับชมก็ไผสนใจเครื่องจักสานก็ติดต่อผมได้เด้อครับ ครับ เดี๋ยวให้ได้ให้พี่น้องได้รับชมกัน ครับ เครื่องจักสานพวกของอ่ากระต่าก็มีครับ บ่แพงครับ กระต่าร้อยกว่าบาท ร้อยเจ็ดสิบ ของหมองลอยน้ำไซส์ใหญ่นี่ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะ ของใส่ปลาใส่หยังเรานำนานำไร่นี่ครับ งามงามครับ งานฝีมือ อันนี้ผมขายใน Lazada พร้อม ครับ หน่วยละสองร้อยครับ ครับ สองร้อย ใส่งามงาม สุ่มก็มีครับผม สุ่มนี่สองร้อยห้าสิบครับ ขันใส่บาตร กองข้าวนี่ของอ่า ของแข็งครับนี่ ของมงคล มี มีขายครับ สนใจติดต่อได้ครับ เดี๋ยวส่งติดตาม บอกว่าติดตามมาจากช่อง YouTube เดี๋ยวลดราคาให้เป็นพิเศษครับผม หน้าร้านก็สิประมาณนี้ครับ ครับ อันนี้ก็แพ็คไว้เพิ่นแล้วก็ตาสี่ใบ อ่า พร้อมส่งครับ เพิ่นสั่งมาจากต่างจังหวัดเนาะ